แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่กลางป่ากลางเขานะครับทุกคน วันนี้เรามาหาอะไรกันครับ
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ดูนะครับหน่อไม้เป็นยังไงครับ
จะเอาไปอัด
นี่นะครับหน่อไม้
ที่มันสูงๆแล้ว
แต่งแต่งเรียบร้อยครับ
นี่ อันนี้คือเพิ่งมาเราจะเอาไปอัดเป็นถุงเป็นถุง
น่าจะลำบากคนแบกเลยครับแบกลงภูลงเขานะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กลางเขานะครับมาหาหน่อไม้ ครับนู่นนู่นสองหน่อข้างบนสามหน่อข้างบนใหญ่มากไปเอาหน่อยครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะเทไว้ก่อนแล้วก็จะตั้งกระสอบไว้ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องแบก เอาไว้ตอนเอากลับบ้านทีเดียว นี่ถ้ามันหนักๆเลย พอแล้วนะอันนี้นะเอาเต็มนี่ก็คือพอนะ ไหน
ด้านบน เราก็ให้มาเจอลำธารเล็กนะครับ นี่น้ำ ดื่มได้นะครับน้ำสะอาดไหลลงมาจากภูเขากันเลยทีเดียวนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับหน่อไม้ น้ำสะอาดสะอาดทุกคน ไหลลงมาจากภูเขาครับ กัน
เป็นด้วง
นู่นสองหน่อบน
อันนี้เป็นด้วงตัวเล็ก
เจอด้วงด้วยนะครับทุกคน อร่อยด้วยด้วง นี่ลักษณะนี้คือมีด้วงอยู่ด้านในนะครับ นี่ถ้าเจอตัวใหญ่นี่ อร่อยแน่ๆ
ด้วงกินแล้วออกเป็นรูแล้ว
ด้วงกินแล้วทุกคน
ขาวจัง ซ่อมเอาเลย
ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูเขาแล้วนะครับทุกคน หน่อไม้ของเราอยู่นู่นนะครับกลับบ้านยังไม่ได้ทุกคนฝนตกพอดีครับ ฝนตกหนักกันเลยทีเดียวดีที่เราลงมาจากภูเขาทันนะครับทุกคน ยางก็กรีดไม่ได้ทุกคนเปียกอีกแล้ว เพิ่งจะแห้งเมื่อกี้ทุกคนเปียกอีกแล้วยางของเรา กรีดกลางวันกลางคืนก็กรีดไม่ได้ทุกคนช่วงนี้นอน เวลาว่างก็ไปหาหน่อไม้มาต้ม
คนที่ได้ยินเลย
ฝนตกเหมือนแดดออกเลย
ถ้าหนูโตเป็นโตนะโตมันอยู่แล้ว โตนี้โต
หน่อไม้ที่เราได้มาหนึ่งกระสอบ
เองมันผู้ชาย
แล้วก็หนึ่งสะพายนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝนตกแดดออก